โอ้โหทางด้านกุนซืออย่างชาบี้นาเดสออกมา confirm เองเลยครับว่าบาร์ซ่าอยากจะได้โยชัวคิมมิชกองกลางของบาเยิร์นจริงๆนะครับมาตามกันหน่อยครับ กุนซืออย่างชาบี้เอนาเดสครับกุนซือของบาร์ซ่าเนี่ยยืนยันว่าเขาสนใจที่อยากจะเซ็นสัญญากับโยชัวคิมมิชกองกลางตัวเก่งของบาเยิร์นมาร่วมทัพในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ คือบาร์ซ่าเนี่ยกำลังมองหามิดฟิลด์ตัวรับคนใหม่ครับเพื่อแทนที่ของซิโกบุสเกสที่จะลาทีมหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะครับ ขณะเดียวกันครับอนาคตของโยชัวคิมมิชเนี่ยก็ไม่แน่นอนท่ามกลางข่าวลือเรื่องได้รับความสนใจจากบาร์เซโลนาแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ล่าสุดทางด้านกุนซืออย่างชาบี้เอนาเดสครับกุนซือของบาร์ซ่าเนี่ยก็ได้มีโอกาสนะครับไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างมุนโดเดปอร์ติโบเขาก็เปิดเผยว่าอยากจะได้ดาวเตะวัย 28 ปีอย่างโยชัวคิมมิชเนี่ยมาร่วมงานในถิ่นคัมป์นูจริงๆและอาจจะพิจารณายื่นข้อเสนอหากมีความเป็นไปได้นะครับมาฟังสิ่งที่ชาบี้ได้พูดนะเขาบอกว่าโยชัวคิมมิชเนี่ยเป็นนักเตะระดับท็อปที่เข้าใจเกมได้อย่างยอดเยี่ยมหากประตูเปิดอยู่ก็จะมีการเจรจากับบาเยิร์น สิ่งที่ชัดเจนคือเราต้องการผู้เล่นระดับสูงในตำแหน่งนั้นไม่เช่นนั้นแล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับการลุ้นแชมป์ในปีหน้าโอ้โหอันนี้คือสิ่งที่ชาบี้เอนันเดสครับได้พูดถึงโยชัวคิมมิชนะบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยอยากจะได้จริงๆกองกลางระดับ World Class อย่างคิมมิชนะครับมาคุมแผงแนวรับหน่อยนะครับโอ้โหต้องมาตามครับว่ากลางแผงรับเนี่ยมันต้องหาตัวแทนของบุสเกสครับเพราะว่าไม่มีใครที่จะแทนได้ขนาดนั้นเลยนะครับตอนนี้ต้องมาตามครับว่าจะได้ใครสำหรับบาร์เซโลนานะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของโยชัวคิมมิชก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่น